ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องชาวประมงนะครับสวัสดีพี่น้องชาวก้าวไกลสมุทรสาครแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องประชาชน โอ้สักครู่ครับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่กำลังฟัง Facebook Live ดู Facebook Live หรือว่า YouTube Live ของพรรคก้าวไกลอยู่นะปัจจุบันนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่มหาชัยสมุทรสาครนะครับวันนี้เป็นการแถลงนโยบายประมงก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับโดยจะมีผมหัวหน้าพรรคแล้วก็สสวรภพนะครับสสเติ้ลวรภพที่เป็นคนยื่นพรบประมงของพรรคก้าวไกลนะครับร่วมกับสสศักดินัยนุ่มหนูนะครับก็มีอีกฉบับหนึ่งอยู่เป็นสสจังหวัดตราดนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ที่ไม่ใช่ชาวประมงก่อนนะครับรอให้พี่น้องชาวประมงเข้ามาฟังกันเรื่อยๆเพราะว่านี้เราคุยกับคนทั่วประเทศอาจจะเป็นชาวประมงหรือไม่เป็นชาวประมงนะครับเราอยู่กันที่สมุทรสาครเป็นจังหวัดที่ผมให้ความสนใจมากครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่เล็กเป็นอันดับห้าของประเทศไทยนะครับแปดร้อยกว่าตารางกิโลเมตรถือว่าเล็กมากห้าอันดับห้าของประเทศไทยแต่ จี ดี พี สูงเป็นอันดับหกของประเทศไทย ที่นี่คือเมืองประมงดงเกษตร เขตโรงงานเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งนั่นมาให้เดี๋ยวให้ผมจัดการก่อนนะเอานะเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ซึ่งถ้าไล่ตามนั้นเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดคุณไล่ตั้งแต่เขตประวัติศาสตร์ที่นี่ก็คือท่าฉลอมมหามหาชัยเป็นที่ที่ มีพหุวัฒนธรรมในการพัฒนาให้กลายเป็นเมืองขึ้นมาถูกไหมครับเรื่องของการเกษตรก็ดีเรื่องของการประมงก็ดีอันนี้ก็เห็นภาพได้ชัดนะครับในเรื่องของดงโรงงานที่นี่มีอยู่ หกพัน กว่าแห่ง หกพัน กว่าแห่งนั้นก็แทบจะเกี่ยวข้องกับการประมงทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงแปดปีที่ผ่านมารวมถึงสี่ปีที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นเป็นสสนะครับเรามีสสและว่าที่ผู้สมัครและทีมงานจังหวัดทั้งหมดยี่สิบสามจังหวัดรวมกรุงเทพมหานครนะครับยี่สิบสองจังหวัดบวกกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่จังหวัดที่มีเขตต่อเนื่องกับชายทะเลนะครับที่เป็นประมงไล่ไปตั้งแต่กรุงเทพบางขุนเทียนมาถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบนะครับลงไปที่ตราดไปที่จันทบุรีตราดชลบุรีลงไปจนถึงปัตตานีเพราะฉะนั้นทั่วประเทศไทยเนี่ยมียี่สิบสองจังหวัดที่มีประมงอยู่แน่นอนรวมถึงกรุงเทพมหานครก็เป็นยี่สิบสามเราก็ได้เห็นปัญหามาโดยตลอดนะครับกับ การที่รัฐบาลทหารคสช.เมื่อแปดปีที่แล้วนะครับไปรับกฎหมายของ ไอ ยู ยู นะครับของทางสหภาพยุโรปนะครับโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงนะครับไม่ได้ความคำนึงถึงสิ่งที่พี่น้องเป็นประชาชน เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจยกตัวอย่างวันนี้เรามาที่สมุทรสงครามตอนเช้าแล้วก็สมุทรสาครตอนเย็นนะครับสองจังหวัดนี้รวมกันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประมงทั้งประเทศไทยนะครับประมงทั้งประเทศไทยตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประเทศไทยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งประเทศไทย มีทั้งเรือประมงเจ้าของประมง มีทั้งแรงงานไทยแรงงานต่างด้าว มีทั้งสะพานปลา มีทั้งโรงงานที่อยู่รวมกันทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประมงเนี่ยผมว่าเกินล้านคนนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนมากที่สุดคือที่สมุทรสาครแห่งนี้ เพราะ จี พี พี ของสมุทรสาครที่เป็นภาคการเกษตรหายไปครึ่งหนึ่งครับ ตั้งแต่มี ไอ ยู ยู ขึ้นมาเนี่ย จี พี พี ภาคการเกษตรของพี่น้องสมุทรสาครหายไปครึ่งหนึ่งทันที จากการที่มีกฎหมายที่ไม่คำนึงถึงความเป็นจริงนะครับ กฎหมายที่ใช้อำนาจนิยมมาบังคับทำให้ต้นทุนการทำงานของพี่น้องประมงสูงขึ้น ถ้าจะให้พูดเป็นรูปธรรมสั้นๆเลยก็ People วี เอ็ม เอส แรงงานต่างด้าว เรื่องเกี่ยวกับการใช้เด็กในในการทำงานนะครับ การที่จะต้องต่อใบอนุญาตนะพวกหรือการที่ทำผิดครั้งสองครั้งปรับทีหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนช่วงหลังๆพอมีใกล้ที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งก็ได้ข่าวว่ามีการระดมกระสุนกันเยอะหน่อย ผิดแค่วันเดียวท่านนายกมงคลเล่าให้ฟังว่าโดนไปหกแสนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่ก็เห็นได้เลยว่าอันที่หนึ่งโทษไม่ได้สัดส่วนกับกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงที่ทำให้วิกฤตนะครับแทนที่จะวิกฤตเป็นโอกาส มันเป็นวิกฤตกลายเป็นหายนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่เคยเป็นเมืองประมงที่เห็นอยู่เนี่ยผมมารอบนี้เป็นรอบที่สองละ ครั้งแรกมากับสสทองแดงของพรรคก้าวไกลก็พามาลงเรือเดินเดินดู จากเมืองประมงที่พูดเมื่อกี้กลายเป็นสุสานประมงนะกลายเป็นสุสานประมง เพราะเรือลำหนึ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทต่อลำที่แทนที่จะเป็นทรัพย์สินมันกลายเป็นหนี้สิน เป็นรัฐบาลที่เก่งมากทำเมืองประมงให้กลายเป็นสุสานประมงทำทรัพย์สินประชาชนให้กลายเป็นหนี้สินประชาชนนะครับ โดยการที่คุณไปรับใบสั่งจากฝรั่งมาแล้วคุณก็ไม่คำนึงถึง ซึ่งถ้าทำงานเป็นบริหารเป็นเจรจาเป็น สามารถที่จะมีกองทุนที่ส่งเสริมไม่ได้ซ้ำเติมมีงบประมาณที่ส่งเสริม แต่ว่าไม่ได้ใช้เพื่อที่จะซ้ำเติม มีการผ่อนปรนนะครับ ไม่ใช่ว่าผิดครั้งแรกเอาเขาล้มละลายเลยนะครับ ผิดครั้งแรกมีการช่วยกันอธิบาย ช่วยกันสนับสนุนงบประมาณ ถ้ามีจำเป็นต้องใช้ วี เอ็ม เอส ต้องมีงบประมาณช่วยยังไง ใช้เวลาในการช่วย ผิดครั้งแรกตักเตือน ผิดครั้งที่สองใบเหลือง ผิดครั้งที่สามใบแดง อันนี้คือฟุตบอลถูกไหมแต่กับประมงไทยไม่ใช่คือผิดครั้งแรกคุณใบแดงไปเลย ไม่ใช่ใบแดงออกจากสนามฟุตบอลนะ แต่ใบแดงออกจากชีวิตคุณเลย คือหมายความว่าคุณเลิกทำอาชีพนี้ได้เลย แล้วไม่ต้องคิดอย่างอื่น แล้วก็จอดเรืออย่างที่พี่น้องประชาชนเห็นรอบอยู่นี่ ผมยังอยากจะรู้ว่าความเสียหายจากไอ้หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาทที่เป็น จี ดี พี ของประเทศไทยที่มาจากประมงที่มันหายไปทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วง แปด ปีเนี่ยมันเสียหายมากมายขนาดไหนนะครับ มากกว่าเม็ดเงินที่เสียหายกันไปที่ทำให้อุตสาหกรรมที่ดี แน่นอนว่ามันไม่มีอุตสาหกรรมใน perfect เนาะมันก็จะต้องค่อยๆปรับปรุงเรื่องการที่จะทำให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้รวมถึงการอนุรักษ์นะครับ การหาสมดุลระหว่างประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์ต่างๆ คือนิยามต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไข และทำให้ประมงไทยกลับมาดี ไม่ใช่แค่ดีเหมือนเดิม แต่ดีกว่าเดิมได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือคงจะพอเห็นภาพว่า สภาพของอุตสาหกรรมประมงไทยที่มีความสำคัญของประเทศที่มีความสำคัญกับสมุทรสงครามที่มีความสำคัญกับสมุทรสาครนะครับรวมกันที่นี่ขึ้นปลาจะที่ท่าเรือก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยอยู่ที่นี่แล้วแต่แรงงานดูด้วยตัวตัวเลขเร็วๆก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานประมงก็อยู่ที่นี่แล้วเพราะฉะนั้นผมใช้เวลาแค่หนึ่งวันวันนี้เนี่ยผมก็เห็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมทั้งหมดแล้วว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไม่รวมสสที่จันทบุรีของเรายังไม่รวมสสที่ตราดของเรายังไม่รวมว่าที่ผู้สมัครที่อยู่ทางภูเก็ตพังงาปัตตานีของเราที่คอยอัปเดตพวกเราเข้ามาให้ฟังตลอดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงอันนี้คืออดีตนะตอนนี้ต่อมาคือเป็นเรื่องของปัจจุบัน ปัจจุบันสิ่งที่พอที่จะทำให้เราลืมตาอ้าปากแล้วก็ซับตาซับน้ำตาให้พี่น้องชาวประมงได้ก็คือพรบ ประมงนะครับผ่านสภาในวาระหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับพรบของเราจะเป็นพรบที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเพราะว่ามาจากผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาในการลดความยุ่งยากในการทำงานลดต้นทุนในการใช้ชีวิตลด อุปสรรคในการทำงานที่มันไม่เกี่ยวข้องกับประมงอันนี้ก็จะเอาออกไปนะครับสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นการเพิ่มการกระจายอำนาจให้กับ ประมงในแต่ละพื้นที่ในการกำหนดพื้นที่นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านหรือประมงพาณิชย์ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับต่อมาก็เป็นการเพิ่ม เกี่ยวกับศักยภาพในการทำการประมงให้ได้ดีๆขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่น ในการ ใช้กฎหมายนะครับกับพี่น้องประชาชน ชาวประมงออกมาก็จะเป็นสถานการณ์ที่ใช้อำนาจของประชาธิปไตยสู้กับอำนาจของเผด็จการที่จริงๆแล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนเพราะผมคิดว่ามันช้าเหลือเกินนะครับพรกออกมาพรกคือพระราชกำหนดนะครับพระราชกำหนดออกมาตั้งแต่สองห้าห้าแปดจนนี่ก็คือสอง สองหกหกกว่าแล้วเนี่ยยังยังไม่ยังเพิ่งออกมาเป็นพรบในฉบับแรกก็พรรคก้าวไกลก็จะสู้ณปัจจุบันนี้ในการทำงานหน้าที่ในกรรมาธิการเข้าใจว่ามีกรรมาธิการด้วยอยู่หนึ่งคนนะครับก็คือคุณฟรินนะครับว่าที่ผู้สมัครลูกหลานคนมหาชัยที่นี่นะครับก็จะเป็นตัวแทนของพวกเราพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ในกรรมาธิการวาระสองแก้รายละเอียดนะครับที่เรายื่นเข้าไปและกลับมาที่สภาเป็นวาระที่สามวาระที่สามก็จะโหวตกันนะครับก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวประมงจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีสภาครั้งหน้าหลังเลือกตั้งนะครับพวกเราเป็นรัฐบาลก็ง่ายหน่อยมีสสมือเยอะในการยกมือเนี่ยวาระสามผ่านง่ายๆแน่นอนนะครับไม่ต้องไม่ไม่แทบจะไม่ต้องเอาเอาพรกมาออกสู้พรกครับเอาแบบระบบประชาธิปไตยให้สง่างามมีส่วนร่วมเป็นพรบเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปเยอะๆให้เราไปเป็นรัฐบาลแก้ไขปัญหาง่ายๆร้อยวันแรกผมแก้ได้โดยใช้กฎกระทรวงไอ้ระบบไอ้ที่ใช้เป็นรางวัลนำจับเลิก ไอ้ที่บอกว่าให้ชี้แล้วบอกว่าให้เป็นรางวัลนำจับสามารถที่จะกฎกระทรวงได้อะไรที่แก้ได้ในร้อยวันแรกเราจะแก้ให้เลยและสามารถที่จะบริหารจัดการได้พอประชุมสภาอีกน่าจะอีกสัก สี่ห้า อาทิตย์หกอาทิตย์แล้วแต่กรรมาธิการกำหนดเข้าวาระสามที่สภาขอให้พวกก้าวไกลเป็นพรรครัฐบาลที่มีสสเป็นเสียงข้างมากยกมือผ่านวาระสามกฎหมายเผด็จการประมง